สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาย่างเลาะตลาด เป็นตลาดเช้าตลาดเช้าทุกมื้อวันที่7เนาะตลาดมื้อวันที่7อยู่ตำบลไส้อยู่ตลาดหนองกุงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะมันสิมีทุกมื้อวันที่7ของเดือนค่ะพี่น้องมีมื้อเดียวเท่านั้นค่ะมีเดือนละเที่ยค่ะมาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพองคือเก่าเด้อค่ะเด้อค่ะพาพี่น้องย่างเลาะตลาดเช้าค่ะคนหลายหลายค่ะพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าอยู่น้ำพองมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะตลาดค่ะพี่น้องค่ะคนหลายคักหลายแหน่มึงดูคนอยู่ข้างในแห่งหลายคักอันนี้คนน้ำพองพาพี่น้องย่างเลาะอยู่โซนนอกซื่อๆเด้นี่ ย่างเลาะโซนนอกค่ะพี่น้อง สตอ ภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ บรรยากาศ
สินค้าจากโรงงานนะครับ
ตลาดนัดยามมื้อเช้าค่ะอยู่น้ำพองเด้อค่ะอยู่ตลาดหนองกุงของมื้อวันที่7ค่ะพี่น้องค่ะ
ไปเรื่อยๆ
พ้อกับช่องคนน้ำพองพาพี่น้องย่างเลาะตลาดเช้ามื้อนี้
กระชอนเล็กกระชอนใหญ่นะครับตะแกรงเล็กตะแกรงใหญ่ นะครับจะเป็น
คนพากันญาติกันซื้อแย่งกันซื้อทุเรียนค่ะพี่น้องค่ะ
เลยนะครับ
ขายดีค่ะทุเรียนโลละ100ทุเรียนถูก ตะกี้นี่โลละแพงเดี๋ยวนี้เหลือโลละ100
มีดบางมีดบางจอนะครับลดราคาเพียง20 บาทนะครับ20 บาททุกอย่าง
ไล่ทุเรียน
สินค้าเยอะแยะมากมาย
ผลไม้รากไม้ค่ะแต่ว่าทุเรียนช่วงนี้ขายดีค่ะพี่น้องเพราะมันถูกเนาะกิโลละ100
โรงงานนะครับออกไปเรื่อยๆช่วยหากัน
ผลไม้หลายแนวค่ะ
เยอะแยะมากมายครับเราลดราคาเพียง20
เงาะ
บาทนะครับ20 บาททุกอย่างนะครับ เลือกเลย
ไร่สด
ซื้อหากันเอานะครับทุกอย่าง20 บาท
บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องคนหลายหลาย
20 บาททุกอย่าง
ขนมเจ้านี่ขายดีกัน
เป็นชามเป็นช้อนนะครับทุกถังกะละมังฝาชีนะครับตะกร้าเล็กตะกร้าใหญ่นะครับทุกอย่างเราลดราคาเพียง20 บาท
อันนี้สิเป็นมันทีนี่มันทอด มันทอดกล้วยทอด
ครับ
หลายแนวค่ะ
ของลุงยี่ครับ
ขนมเจ้านี่ขายดีค่ะพี่น้องค่ะ ขายอยู่นี่ประจำเลยทุกมื้อวันที่7ตลาดนัดนี่สิมีทุกมื้อวันที่7เด้อค่ะเด้อสิมีตั้งแต่วันที่7มื้อเดียวค่ะ บรรยากาศ ตลาดนัดยามมื้อเช้า ว่าพี่น้องย่างเลาะตลาดเช้ามื้อนี้ ร้านสแตนเลสขายดี ของใส่ บรรยากาศตลาดนัดเช้าค่ะพี่น้องอุ้ยคนเป็นคนซื้อขนมมันนี่บาทนี้ เต็มอยู่ <laughs> ขายดีคัก ทอดก็สิบ่ทัน ใส่น้ำตาลบ่ทันเลย อ่า เอาถุงจักบาท ซื้อขนมก่อน อันซุปเป็นอันนั้นโตนั่นถุงเท่าไหร่จะนั่ง
25ค่ะ
ถุง25
25ตอนนี้ปีใหม่ก็จะเป็น3 25 บาทแม่
บรรยากาศตลาดนัด ตลาดนัดเช้าค่ะ
นะครับผมโดนกับไปโดนครับผมพี่น้อง มาคุยฝรั่งกับตะวันเชื่อของกับไปนั่งกับผมพี่น้อง สบายอกสบายใจครับผมต้องการต้องใจจะได้ยึดไปตรงต้นมอนกินเงินบาทให้เตะได้เลย
บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้า
สองเท้าก็ไปแล้ว
เดินดูสินค้าทั่วๆกันก่อนนะจ๊ะคุณพี่จ๋าแล้วค่อยจ่ายตังค์นะจ๊ะ
คนร้านนี้
ร้านค้า
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
จำหน่าย
ขาย
นะคุณ
สินค้า
คัก
พี่เนาะ
อุปโภคเครื่องครัวเครื่องมือช่างเครื่องเขียน
ของใช้ร้านนี้คนกะหลายของกะหลาย
ยางเดินสินค้ากันก่อนได้อจ้ะเด้อ
สินค้าเทปช็อปสินค้าทุกอย่างส่งตรงจากโรงงาน ราคาเริ่มต้นเพียง 5 บาทเท่านั้น
ร้านนี้ร้านเดียวเลยค่ะนี่เบิ่งคนเต็ม
เลาะเบิ้งให้ทั่วๆจากสินค้าเรามีมากมายหลายรายการนะจ๊ะคุณพี่
สินค้าราคา 5 บาท มีจำหน่ายหลายรายการ ประหยัดสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น cotton bud แปรงสีฟัน ปากกาเคมี เทปใส เทปดำก็ 5 บาท กาวสองหน้า สมุดฉีกเล็ก เข็มเย็บผ้า เข็มเย็บกระสอบก็ 5 บาท ปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัด เครื่องเขียนก็ 5 บาท หวีกิ๊บติดผม ชอล์กฆ่ามด ปลั๊กตัวผู้ ปลั๊กตัวเมียก็ 5 บาท ทัพพี ช้อนกาแฟ ที่เปิดขวดตะขอกางเกงก็ 5บาทไม้แคะหูตะไบถูเล็บ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ